แล้วแล้วไก่ขันยังไงตอนเช้าอ่ะ ไก่ขันยังไง
บ๊ายบาย
ไอ้ไม้โอ้ออกกำลังกายอยู่ตอนนี้โอ้โหอะไรโอ้เอาหนึ่งสิหนึ่งสองสี่
กัด
เอ้ยเออเอ้ยอย่ากัดเสานะ ห้ามกัดนะ เอกอีเอกเอไก่ขันตอนเช้าอ่ะ
เอกเอก
โอ้ แม่ ย่ามาไม่ยอมหยุด สองเพลงแล้วยังต่ออีกเพลง
สวยมากสวยมาก
เปิดเจ็บบ่ลูก
จริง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  งานเฮ้ยพ่อใจไหลขอโทษ
ไม่นะไม่นะ นะไม่นะ
มามาพี่พลอยมา
เออเออไม่ไม่เออเออให้น้องขึ้นอ่ะอ่ะโอเคเอาขี่ม้าหรือไงลูก
นี่เต็มเลย ไหมไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอเคเอาอยู่สองคนกับน้ำมัดเดี๋ยวยายไปล้างคนนี้ก่อน ติด ติดตะลิติด ติด
สวัสดีค่ะทุกท่าน
ไม่รู้ว่าจะ
ขอดาวหน่อยขอดาว ขอดาวหน่อย
เอา ไม่ไหวแล้วเราไปล้าง
ตรงนั้นก็ก้าวก้าวตรงนี้ก็ก้าวก้าวแล้วก็ก้าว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 ไปบอกไปเที่ยวในฟาร์ม วัวร้องไง
ว้า
โมโมโม อันนี้สวยไหม สวย เชียร์ทำท่า ว้าย ว้ายกลัวกลัวมัดกลัว